คอมเมนต์เวียดนามอึ้งไทยไม่ฟูลทีมแต่ชนะอินโด สามต่อศูนย์ เซตศึกวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชากลุ่ม เอ ประกอบด้วยไทย อินโดนีเซีย เมียนมา มาเลเซีย คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนแรกกล่าวว่าแข่ง สาม เซต คู่ต่อสู้ทำคะแนนได้ สิบหก คะแนนหมดเลยขำจนไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้นทีมไทยสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมากล่าวว่าดูเหมือนว่าการเซตบอลของโสระยาจะยังไม่ราบรื่นเหมือนกับพรพนะฉันหวังว่าในนัดชิงชนะเลิศเวียดนามจะสามารถหยุดทีมไทยได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพิมพิชยาเล่นเหมือนกับอยู่ในดินแดนที่ไร้ผู้คน ส่วนชัชชุออนก็เหมือนกับกำลังวอร์มอัพร่างกายอยู่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าลีลาในการเล่นของพิมพิชยามันดูสะดุดตามากเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถึงแม้ว่าฉันจะรักเวียดนามและทันถุยมากแต่หลังจากที่ดูไทยเล่นในวันนี้แล้วฉันคิดว่าเวียดนามจะได้เหรียญเงินอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาดูแล้วทีมไทยใช้พลังงานไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่านี่ขนาดว่าอัชราพรและทัดดาวยังไม่ได้ลงสนามเลยนะคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าการตบของพิมพิชยาน่ากลัวจริงๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพรพันธ์ยังคงเซตบอลหลอกได้ดีกว่าดังนั้นการไม่มีพรพันธ์จึงทำให้ทีมไทยอ่อนแอลงเล็กน้อย